ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้ เรามาเย็บ แขนเสื้อที่ขาดกัน ตรงเนี้ย คือตอนนั้นเย็บจากไปอะแต่ว่าเอาไม่รอด ต้องเริ่มจากการเก็บตะเข็บตรงนี้ก่อน ตรงต้นก่อนนะเนี่ย ตามแนวนี้เลย โอเค ตอนนี้เราก็ด้นเสร็จแล้ว ล็อกได้ จากนั้นเราจะมาสอยเก็บปลายที่ มันหลุดลุ่ยตรงเนี้ย สักก่อนนะสอยเก็บก่อน พูดถึงเขาก็ทำดีนะ เดี๋ยวเราจะเอาขอบ ของเขาอะมาเก็บ ตัว ชายที่เราเย็บสอยเข้าไปเนี้ยเมื่อกี้ นี่ก็ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะแล้ว นี่ เก็บตรงเนี้ย ตอนนี้เราเย็บเก็บขอบหมดแล้ว ดูดีขึ้นเยอะเห็นไหม เดี๋ยว ลองพลิกดูอีกข้างนะ ว่าจะเป็นแบบไหน โอเค เนียนเลย อีกฝั่งหนึ่งใช้ได้นะ นิดหน่อย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ